ครับตรงจุดนี้นะฮะที่เป็นจุดที่รถแบ็คโฮได้มาติดลมไว้แล้วก็ตอนนี้ จุด ตรงนี้ก็คือ จุดที่ตรงนี้ที่เป็นดับไฟอยู่นะฮะ อ่านี่แหละครับ วนไปวนมาอยู่ในหนองนี่ผมก็เลย เพิ่งนึกออกว่าอ๋อนี่คือจุดที่รถแบ็คโฮติดลมอยู่ แล้วก็ขึ้นมาได้แล้ว แล้วก็ห่างจากจุด ที่ไฟ เจ้าหน้าที่ดับไฟกับบัตรเราได้เองฮะแค่ตรงนี้เอง แล้วก็ด้านหน้านี่จะเป็นจุดที่ผมได้เดินอ้อมมาหาจุด รถแบ็คโฮที่ติดลมในวันก่อน นะ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นเส้นทางที่ แบ็คโฮกลับออกไป หลังจากขึ้น จากลมมาได้แล้วแล้วก็ใจเส้นทางนี้ อ้อมออกไป สู่ตังนอกอ่าอันนี้ ก็เริ่มจับจุดได้แล้วฮะว่า เส้นทางมันเป็นจะได้ เพราะวันตีรถแบ็คโฮ ติดลมตัดนี้ยังบ่ได้เคลียร์ทางออกเตี่ย เดี๋ยวเราจะเดินย้อนไปนิดนึงครับว่าไป สำรวจดูว่าเส้นห้องน้ำที่อันตะกี้ เจ้าหน้าที่แจ้งว่ามันบ่มีน้ำมาเติมเนี่ยเรา ไปดูก่อนครับว่าน้ำ ที่เปิ้นแจ้งฮดเนี่ยมันมาจากไหน และเหลือปริมาณนักน้อยเท่าใดนะฮะ พอที่จะฮดดับไฟจุดนี้ได้ก่อนนะฮะ นี่ฮะการสูบน้ำเพิ่มแรงดัน การทดต่อจากใหญ่ไปหาน้อยยังแรงดันน้ำหนักขึ้นนะ <laughs> น้ำเหลือนักก็ครับนี่ห้องนี่
ครับ น่าจะได้
เปิ่นเอามาจากไหนมาเติมเนี่ยอันห้องเนี่ย
หน้ามันซื้อหมอคนเดียวครับ
อ๋อน้ำปื้นดันขึ้นมาแล้วครับอ๋อ
หน้ามันซื้อหมอคนเดียว
ครับ นี่น่าจะเป็น น้ำดันขึ้นมา เนี่ยสังเกตว่าในห้องนี้นะมันบ่มีน้ำมาเติมน่าจะเป็นน้ำฝนที่ตกลงมาแล้วก็น้ำจากพื้นดินดันขึ้นมา เนี่ยคือพอมี น้ำที่จะใจสูบ ขึ้นไปหดไฟได้พ่องนะฮะ และตอนนี้มันกำลังจะแห้งตัวนะฮะ ต้องหาวิธีที่จะเอาน้ำมาเติมห้องนี้ให้ได้ ถ้าอันจุดบริเวณแถวๆนี้จะดับไฟบ่ได้ครับ นี่ฮะ ก็ยังถือว่าโชคดีที่มีน้ำให้สูบขึ้นไปดับนะฮะ เพราะห้องนี้เป็นการขุด ใจกลางของหนองของปลาไข่ ยังบ่ได้มีจุดเชื่อมไปยังจุดสูบน้ำเข้ามาเลยนะฮะ นี่ครับ ก็ มาเก็บข้อมูลก่อนนะฮะ ต้องหาวิธีเอาน้ำเติมห้องนี้ แล้วมันจะมาสิ้นสุดตรงนี้ นี่ครับ นี่คือจุดสิ้นสุดก่อนตีแบล็คโฮจะ เดินทางออกแล้วไปติดลม อันนี้ถือว่าขุดได้เตาอี จุดนี้ผมเคยพาท่านผู้ชมมาผ่านมาแล้ว นะเดี๋ยวมันจะเป็นวงกลม วนไป บรรจบกับจุดตีเฮาดับไฟตะกี้ สำหรับการเดินในหนองเล็งทรายมันจะต้องใช้ การเดินหลายๆครั้งแล้วก็สังเกตเก็บข้อมูล เพราะฉะนั้นคนที่เปิ้นหากินในหนองนี่ที่เปิ้น เข้ามาแล้วบ่หลงก็เพราะว่าเปิ้นหากินเป็นประจำและเปิ้นสามารถ จำทิศทาง ภูมิทัศน์ของหนองได้อยู่ตลอดนะฮะ เปิ้นจะสังเกตจะรู้ว่าจุดไหนอยู่ตรงไหน อย่างผู้ช่วยแก้วที่ ได้มานำทีมเจ้าหน้าที่มาสำรวจเส้นทางการขุดก็ ประสบการณ์ล้วนๆครับ เพิ่นหากิน มาตั้งแต่น้อยแล้วนะ เพราะฉะนั้นมาในหนองนี่ เหมือนมาเดินเล่นเลยครับ แต่ยังหมู่เฮานี่ถ้าเข้ามาเหมือนๆเตี่ยนี่ น่าห่วงอยู่ นี่ฮะวนมาเป็นวงกลมละ อ่ะนี่ฮะตะกี้ผมออกไปทางนี้ อันนี้คือจุด ตีดับไฟ โอเค
เอานี้ไหม
เดี๋ยวจะได้เจอกันคลิปหน้าครับ
ไม่ใช่ เอานี้ไหม เข้าไส้นี่ก่อนไหมมาเข้าไส้นี่ก่อนไหมแล้วออกไปที่เป่งๆนู่น